สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึงตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ทรัพยากรธรรมชาติเป็นของคนที่มีความสามารถและหามันได้หากว่าพวกแกยังหามันไม่เจอหลังจากผ่านไปหลายวันก็แสดงว่าพวกแกไม่มีความสามารถเอง ยายเด็กนี่ยังเด็กอยู่เลยแต่ก็ยังโอหังถึงขนาดนี้ดูเหมือนว่าข้าจะต้องสั่งสอนสักสองสามบทเรียนซะแล้วพวกแกควรไสหัวไปซะ แก๊งพวกเราอยู่ในป่านี้มาเป็นปีแม้แต่กลุ่มใหญ่ทั้งสามก็ยังไม่กล้าพูดกับพวกเราแบบนี้เลยนะ ก็พวกข้าไม่ได้มาจากสามกลุ่มใหญ่นี่นะ แล้วพวกแกทำไมถึงพูดจากวนบาทาแบบนี้กันล่ะเจ้าก็แค่เด็กขั้นหลอมรวมนภาทำไมถึงกล้าทำตัวแบบนี้ล่ะเดี๋ยวข้าจะสั่งสอนแกเองแกตายซะเถอะ เอื้อ ฮะอ่อนซะจริงเลยนะ แกไอเด็กปีนเกลียว นี่นางอยู่ระดับเปลี่ยนนภาแล้วอย่างนั้นเหรอ ลูกพี่ครับสมบัติวิญญาณกำลังปรากฏตัวออกมาแล้วครับรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไม่ควรจะมาเสียเวลาอยู่ตรงนี้แล้วพวกเราไปกันเถอะ หืม พวกเราเองก็ควรจะไปเหมือนกันสมบัติวิญญาณกำลังจะออกมาในเร็วๆนี้แล้ว พวกเขาบอกกันมาว่าที่นี่เป็นที่ที่จิตวิญญาณพยัคฆ์ขาวได้หล่นลงมา เจ้าไม่ต้องจ้องขนาดนั้นหรอกจ้องต่อไปก็ไม่ทำให้เจ้าคิดอะไรออกหรอกนะ กลุ่มนักดาบหมีใหญ่และนิกายท่องธรณีทั้งคู่ได้ส่งผู้อาวุโสมาเหมือนกัน พวกเราก็พยายามทำเต็มที่ให้ดีที่สุดก็พอหากไม่ได้สมบัตินั้นก็ไม่เป็นไร นั่นตัวแทนของกลุ่มผู้พิทักษ์มังกรก็มาถึงแล้ว นั่นมันไอ้บ้านั่นนี่ แจ๋ เฮ้ย นายน้อยครับ น้อยแอกได้แอกไปเถอะแกในขณะที่แกยังทำได้นะ ข้าไม่ได้สนใจเด็กเกรียนอย่างพวกเจ้าหรอกนะ มีบางอย่างกำลังตอบสนอง โอ้นั่นมัน มังกรขาว มันคือสมบัติวิญญาณของจิตวิญญาณมังกรขาว นั่นคือจิตวิญญาณราชัน ผนึกใต้น้ำตกกำลังออกมา สมกับเป็นสมบัติวิญญาณขั้นราชัน ทุกคนไปข้างในกันเถอะ เราจะเสียสมบัติไปถ้าเรายังอยู่ตรงนี้แบบนี้ ทุกคนมุ่งหน้าสู่ถ้ำมังกรเพื่อตามหาสมบัติ ถึงแม้ว่าสมบัตินั้นจะมีค่าแต่ชีวิตต้องมาก่อนเข้าใจไหม ไปกันเถอะ มู่เฉินจะรีบไปไหนนะ ข้างในมืดมาก ผมไม่รู้สึกถึงตัวตนของคนอื่นเลย ว่าไงนะซูลิงเอ๋อเธอพูดว่าอะไรนะ ยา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 เอ่อท่าทางจะไม่มีอะไรสำคัญ ข้างหน้าคือทางออกหรือเปล่านะ ดูเหมือนว่าเราจะถูกส่งมาในที่ต่างกันสินะ เอ๊ะ นั่นมันดอกบัวโลกัน ดอกบัวโลกันเยอะแยะเลย นี่ใช่ดอกบัวโลกันที่ใช้บ่มเพาะพลังเพลิงอเวจีหรือเปล่านะ ดอกบัวโลกันอมตะ ให้ผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งแก่ผู้ที่ฝึกฝนพลังเพลิง สามารถเพิ่มพลังได้อย่างรวดเร็ว <laughs> ฮ่าฮ่าดอกบัวโลกันโคตรเยอะเลย สงสัยว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับเรา เอ๊ะนั่นมันงูเหลือมเขมือบเพลิง <laughs> ฮ่ามันก็แค่งูเหลือมกากๆไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลยพวก หรือว่าเจ้างูเหลือมนั่นจะไม่สามารถเข้าใกล้โขดหินได้อย่างนั้นเหรอ งั้นก็แสดงว่านั่นเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะเนี่ย อ้าว นี่เจ้าอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย ดูเหมือนว่าเจ้าจะเป็นเด็กหลงทางนะ หืม นายน้อยระวัง เออ เกือบไป โชคดีไปนะแก ลุงหลิวไปจับตัวไอเด็กเวรนั่นมาให้ข้า ข้าจะเชือดมันออกเป็นชิ้นๆ